พระคาถาจินดามณีของหลวงพ่อศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท จินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานังมนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานังสมณีจิตตัง บุตรีจิตตังอาคัจเฉหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินทียังเทวมนุสสานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินทียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควาอินทัสสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหา ราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินะชาลีติพระอรหัง สัพพะลาภังประสิทธิเม ผู้ใดสวดภาวนาทุกค่ำเช้าจะอยู่เย็นเป็นสุขมีกินมีใช้ตลอดไปไม่อดอยากเป็นเมตตามหานิยมแก่คนสัตว์และเทวดาทั้งหลายดีนักแล